สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูน้องแมวกินหัวอาหารค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดูตรงนี้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ฝั่งทางโน้นก็ว่างนะลูก ดูค่ะ ดูเจ้าตัวเล็กไปกินเบียดกัน หนูฝั่งทางขวามือก็มีนะลูก ตัวเล็กลูกแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ตัวเล็กไม่กินเหรอลูก หนูไม่กินเหรอคะ นี่ค่ะดูใกล้ๆเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เอามาใกล้กันทีลูกมาใกล้ๆกันมา ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาทางนี้โอ้ขยับมาอีกขยับมาอีกมามาขยับมาทางนี้มา อ่าลูกอ่ะ กินด้วยกันลูกกินด้วยกันลูกแม่ เดี๋ยวเทก่อนเทก่อนเทเทใส่นี่ก่อนอ่ะ อ่ะ กินด้วยกันนะอ่า กินด้วยกันค่ะ
เจ้าคือว่าเจ้าที่ไปจัดยาให้พ่อเจ้า
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ